เอาเลยนะมอบเลยนะ
แล้ว
เออมามาเข้าบ้านเข้าบ้าน
แม่
โอ้ยยังเรียนแข็งแรงอยู่คนอยู่
เอาของลงจากรถ
ด้วยด้วยความคิดฮอดครับ
เออดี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 โอ้กินฮอต เอามามามา
ในบ้าน
เออ นั่ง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 
นั่งเลยนั่งเลย
เอามา เอาเยอะๆมานี่เออมา
ไปนั่งใกล้ อันนี้มานั่งนี่คนนึง เออเป็นหนุ่ม
เป็นหนุ่มเป็นครอบครัวหมดเรียบร้อย
มีแต่อาเซีย
ยังให้เพื่อนฟังเพื่อนพูดก่อน
อ๋อเป็นไรพูดเลย
มันบอกว่าลูกอะไรนะ
อะไรนะ
เป็นหนุ่มเป็นเสียกันหมดแล้วมีลูกมีเต้ากันหมดแล้ว
เอ้ย
เมียหนึ่งเมียสอง
พัฒนาการดี
ครับ
บางคนก็ประสบการณ์สูงส่งครับ
วันจันทร์ครับ
แล้วก็มี
พยาบาล
ออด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 สมนายศปัญญาอยู่กรุงเทพอยู่อยู่ธนาคาร ธนาคารมหานครกรุงเทพ ที่นั่นเลย แล้วก็มีติ๊กกันดา
เอเอยังอยู่นะ
ยังครับ ด้วยความรักเคารพในครูบาอาจารย์ที่เคยประสิทธิ์ประสาทสอนอบรมสั่งสอนมาตั้งแต่สมัยที่ยัง ยังเป็นเด็กๆอยู่ยังเป็นวัยรุ่นอยู่ครับก็ได้เมตตาจากท่านไม่ว่าจะเป็นเรื่องของวิชาการเรื่องของสังคมเรื่องของการมีคุณธรรมทำให้ทุกวันนี้สำนึกแล้วครับเป็นคนดีแล้ว <laughs> ก็ด้วยเพราะครูบาอาจารย์ทั้งสองท่านแล้วก็ทั้งสถาบันเราเป็นเป็น แบบเป็นเบ้าหลอมให้นะครับแล้วก็พวกผมจึงได้รวมตัวกันมาในวันนี้ก็ด้วยการที่อยากจะมาขอแสดงความกตัญญูกตเวทิตาคุณต่อครูบาอาจารย์ที่ครั้งหนึ่งนั้นได้ ได้กรุณามอบสิ่งเหล่า ดังกล่าวข้างต้นให้ครับแล้วก็ผมเป็นตัวแทนในนามของศิษย์เก่าเลยพิษรุ่น ยี่สิบเจ็ดทับสามสิบ นะครับในวาระดิถีปีใหม่นี้ก็มี ของขวัญซึ่งเป็นของขวัญสุขภาพนะครับมาบำรุงให้กับท่านอาจารย์ทั้งสองท่านตลอดจนมีเสื้อมาให้ครับ
ก็เพราะวิชาตรีโกณมิติที่เราซ่องกันตอนม สาม ที่ทำให้เรามีวันนี้ครับที่อยู่ที่โรงอาหารทุกคนคงยังจำกันได้นะ แก้แก้แก้เอฟกันที่โรงอาหาร หนึ่งครั้งสองครั้งสามครั้ง
อาจารย์ที่เอาเครื่องคิดเลขเข้าไปเลยอ่ะ
เป็นความเมตตา
ทั้งตรีโกณทั้งเคมีด้วย
ครับแล้วก็เพราะเพราะว่าทรงผมที่ไม่เกินสี่เซน ที่ทำให้เรามีวันนี้นะครับ
ยังงับอยู่เลย
ก็ ครับก็ทุกๆทุกๆเช้าในเวลาแปดนาฬิกาเวลาเราเข้าธงเข้ารบธงชาติกันก็อาจารย์ก็จะมาตรวจผม
ครับ
ผมยังจำได้ว่ามีนักศึกษาหลายคนนักเรียนหลายคนที่พยายามหลบอยู่บนห้อง ไม่ยอมลงมาเข้าแถวใช่ไหมครับไม่ยอมลงมาเข้าแถวกันแล้วก็อาจารย์ก็ไปเดินตามห้อง
หนึ่งใน
จำภาพนั้นได้
หนึ่งในนั้นมีผมเป็นหัวโจกครับ
แล้วก็มีกรณีพวกเราบางคนหนีไปดูหนังหนีไปจั่วหนีไปอะไรหลายๆอย่างนะครับอาจารย์ก็จะตามออกไปดึงพวกเรากลับมาเพื่อให้เรามีวันนี้
เพื่อให้เราเป็นคนดี
ครับ
เพื่อให้เรารู้รู้สำนึกในสิ่งที่กระทำ
ครับ
โดยมีคุณธรรมกำกับ
ถึงตอนนี้แล้วก็ถือโอกาสขอพรจากท่านอาจารย์
ในวาระ
สัมภาษณ์และอาจารย์พัชราพรนะครับ
อ่าก็ก็ใกล้จะปีใหม่แล้วนะใกล้จะปีใหม่แล้ว
เอกเข้ามา
สิ่งไหนที่ที่พวกเราได้ดำเนินชีวิตในทางที่ดีสิ่งไหนที่พวกเราได้ครองเรือนสิ่งไหนที่เราทำดีๆมาก็ให้รักษาต่อไปนะก็ดีใจนะที่พวกเราเป็นผู้ใหญ่ที่มีคุณภาพนะถึงแม้ตอนเด็กๆจะดื้อบ้างแต่ก็ดื้อแบบวัยของเด็กตามวัยและคนที่มาเป็นครูเนี่ยก็จะต้องพยายามทำที่จะดึงกลับในบางเรื่องแต่พวกเราไม่ได้เกินเลยในสมัย ก็ดีแล้วที่เห็นพวกเราก้าวหน้าที่เห็นพวกเรารุ่งเรืองที่เห็นพวกเราเจริญไม่ว่าด้านต่างๆไม่ว่าด้านอาชีพไม่ว่าด้านการงานด้านชีวิตครอบครัวก็ให้พวกเราดูแลซึ่งกันและกันดูแลบุคลารีที่พวกเราดูแลอยู่ทางบ้านให้ดีที่สุดนั่นแหละจะเป็นบุญอันสูงส่งต่อพวกเราต่อไป
ขอให้ทุกคนมีความสุขความเจริญอายุมั่นขวัญยืนไม่มีทุกข์ไม่มีโรคไม่มีภัยขอให้เจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานและมีความสุขในครอบครัวทุกคน
สาธุ
วันวันนี้เราเราจะมีงานจัดงานเลี้ยงรุ่นที่ครัวมะเดื่อครับอาจารย์งานเริ่มทุ่มหนึ่งครับถ้าอาจารย์พอจะมีเวลาก็
ขอ
เชิญเชิญอาจารย์ด้วยนะครับครับก็
จัดกันมาทุกปีครับปีนี้เป็นปีที่
ขอนะครับใครข้างหน้าผมยาวเกินสี่เซนเดินก้าวออกมาขอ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 
ต้องชี้มือด้วย
ใช่ครับขอครับอาจารย์
งานเลี้ยงเพื่อนวันนี้
อาจารย์
พูดพูดพูดถึงเพื่อนก็ได้ครับ
ที่ร่วมงาน
ก็พวกเราก็มาอยู่ในงานนี้ก็ถือว่าให้กินกันอย่างสนุกมีความสุขนะก็ให้คิดถึงอดีตที่ผมพูดว่าอ้าวไหนใครผมยาวออกมาเดี๋ยวนี้ นะ สำหรับครูก็ คิดถึงพวกเราเสมอ
เห็นอยู่อาคาร
นะ คิดถึงพวกเราเสมอ นะก็หวังว่า พวกเราคงจะกินกันอย่างมีความสุขและ นึกถึง อดีต นะ นึกถึงโรงเรียนเราในอดีต นึกถึงเพื่อนๆนึกถึงครูบาอาจารย์ ให้ทุกคนมีความสุขสวัสดีครับ
เย้
อ่าก็ ดีใจที่ทุกคนมีความสามัคคีกัน และก็ให้รู้จักช่วยเหลือกัน เราจะได้เป็นกำลังที่เข้มแข็ง ของจังหวัดเลย และอย่างไรก็ตาม ถ้าเจริญก้าวหน้ากันทุกคนแล้ว อย่าลืมโรงเรียนเลยพิทยาคมกลับมาเยี่ยมโรงเรียนบ้าง สวัสดีค่ะ
ครับ